สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน สาวดำพารวยนะคะเช้านี้ก็มาใส่บาตรนะคะวันนี้มาใส่บาตรพระ40องค์นะคะ ที่ตลาดอำเภอเมืองพลค่ะ วันนี้ใส่ นะคะก็มี ใส่บาตรพระ40องค์วันนี้นะคะเพราะว่า มาแต่เช้าเลยนะคะสาวดำตื่นนอนตี 4อาบน้ำ วันนี้ไม่ได้สวดมนต์ค่ะอาบน้ำเสร็จจัดของขึ้นรถมาใส่บาตรที่ตลาดอำเภอเมืองพลนะคะมีพระเยอะสาวดำจัดมา40ชุดวันนี้นะคะ แล้วก็เหนื่อยเมื่อยเอแล่เมื่อวานนี้ไปทั้งวันนะคะ แฟนคลับที่รักจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ แล้วก็ จากนั้นสาวดำก็จะไป ถ่าย เลขจาก กี่เท่าหลวงปู่สวงนะคะที่สาวดำมากราบไหว้บูชาที่บ้าน นะคะ งวดที่ผ่านมาไม่ได้ขอท่านลืม <laughs> ค่ะแล้วก็จะไปถ่ายทำเอาของลุงเคปลาเผา น้องเจี๊ยบผลไม้นะคะวันนี้นะคะ ก็จะเอาตัวเลขไปฝากแฟนคลับนะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน สาวดำพารวยใส่บาตรเสร็จแล้วก็จะทำอะไรบ้างนะคะก็คือไปให้ร้านโทรศัพท์ก็ใส่รูปโปรไฟล์ นะคะเพราะว่าสาวดำนั้น นะคะ เพราะว่าสาวดำนั้นทำไม่เป็นนะคะพอซื้อเสร็จแล้วก็ ทำไม่เป็นนะคะลายก็คงจะ หายไปนะคะบางท่านก็ตกอกตกใจ สาวดำลายสาวดำหายไปไหนเด้งไปไหนนะคะสาวดำซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วเอาซิมน่ะมาใส่กับโทรศัพท์เครื่องใหม่ก็แน่นอนนะคะวันใหม่สาวดำยังเล่นไม่เป็น นะคะแล้ววันนี้จะทำอะไรบ้างนะคะความจำของสาวดำแม้ตั้งแต่สมัยเด็กๆก็จะทำแบบนี้ นะคะวันนี้จะทำอะไรบ้างดูนะคะ หนึ่ง ใส่รูปโปรไฟล์ซื้อ การ์ตูนไปจ่ายเงิน ค่าโทรศัพท์เอาโตโต้ไปฉีดยา นะคะแล้วก็ใส่ที่ครอบหัวด้วยไอ้ที่เป็น ลำโพงอ่ะ แล้วก็ล้าง เครื่อง ปั่นผลไม้เครื่องปั่นพริกเครื่องการน้ำร้อน ส่งเงินกระจับนะคะ กระจับสาวดำใส่กรอบก็ต้องเพิ่มไปอีก ร้อยละ 8,000 ก็เท่ากับสาวดำต้องส่งไปอีก 5,000 5,000 5,000 3 4 5,400 5,400นะคะ สาวดำต้องจ่ายไป 5,400นะคะ ส่งเงินให้ปู่ลานโพนะคะแล้วก็แฟนคลับที่จะสั่งจองกระเป๋ามานะคะปู่บอกว่า ท่านสวดยัดให้เรียบร้อยแล้วสาวดำก็จะไปเอาอีก 2-3 วันนี่แหละนะคะ เป็นกระเป๋าที่ปู่จัดให้นะคะ แล้วก็มีแล้วก็ ซื้ออะไรเนี่ย อะไรนะซื้อที่ อ๋อ ที่คาด มาจะมาก็มาลูก มาจะมาก็มา เร็วๆจะมาก็มาเลยเร็ว ซื้อที่คาดเวลาขับรถเนี่ยนะคะมันหลวมครับสาวดำก็ไปเปลี่ยน แล้วก็ไปอะไรเนี่ยไปย้อมผมทำเล็บนะคะซื้อตะกร้าใหญ่ ส่งเงิน 3-4 คนเลยวันนี้นะคะ นะคะก็ ไปเอาไอ้แฟลชไดรฟ์ ที่สั่งไลฟ์ไว้เป็นหลวงปู่นะคะ ไลฟ์หลวงปู่นะคะเนี่ยนะคะแฟนคลับดูสิว่าสาวดำจะทำอะไรบ้างดูสิ นะคะแต่ละวันวันนี้มี13รายการนะคะสาวดำก็ต้องจดไว้ไม่อย่างนั้นก็เดี๋ยวจะทำไม่หมดวันนี้จะต้องทำให้หมดทุกอย่างนะคะ วันนี้ก็งานเยอะอีกเหมือนเดิมค่ะสาวดำน่ะนะคะโอ้ยนะ อะไรอ่ะ ฮะ อะไรลูกเหยียบอะไรเหรอ เหยียบอะไรลูก อ๋อนี่8 โมงไปซื้อไอ้นั่นก่อนเนาะ ค่ะสาวดำชีวิตของคนเราแต่ละคนนะคะตื่นค่ะลืมตาขึ้นมาก็ไม่อดไม่อยากแต่ของทำบ่อืดบ่อยากแต่แนวเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะมื่นตาขึ้นมาก็ได้ มื่นตาขึ้นมาก็จักเฮ็ดหยังแน่ล่ะเอ้า บ่ได้เฮ็ดหยังแต่ในยามหลับเนาะท่านผู้ชมเนาะบ่ว่าไผเนาะบ่ว่าสิเป็นนางหรือว่าสิบ่เป็นบ่ว่าสิเป็นนางหรือเป็นแฟนคลับล่ะมื่นตาขึ้นมา อย่างแรกก็คือ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันละเอา <laughs> ต่อจากนั้นก็ไปหันไปนี่แต่ละคนออกให้ออกนะแต่ละคนก็ไป สารพัดตั้งแต่แนวสิเฮ็ดแต่บ่อึดบ่อยากท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย เนาะ โอ้ยเบิ่งแน่ล่ะมาสร้างเป็นก็จังว่า บาดนี้จังนางนี่เราตื่นขึ้นก็บ่ได้เซาเลยนางก็เขียนไว้ว่าสิเฮ็ดหยังแน่ไปไสแน่เฮ็ดหยังแน่หมดมื้อ บ่มีมื้อใดละสิได้นั่นนักเนาะสิได้พักแต่ยามสวดมนต์เท่านั้นล่ะ สวดมนต์แล้วแล้ว ปฏิบัติอันนี้หยังทุกสิ่งอย่างแล้วแล้วก็ไปหันไปนี่ ตากไปไสมันมีแต่แนวสิไปเลยบัดนี้จังนางให้แฟนคลับเบิ่งแล้ว ขับรถมาแต่เช้าก็มาใส่บาตรเสร็จแล้วก็ ไปส่งเงิน เอารถไปเช็ค ไปถ่ายคลิปอันหลวงปู่สวงแล้วก็สิไปถ่ายเอาลุงเคป่าเผา ก็สิไปถ่ายเอาน้องเจี๊ยบผลไม้ แล้วก็จะได้ไปหันไปนี่อีกนะมันหมดมือเองล่ะท่านผู้ชม เนาะนางน่ะโอ้ย กูจังนึกว่าโอ้ยสาวดำอยู่ผู้เดียว อันสิไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้หลายสิ่งหลายอย่างแต่คันเฮาบ่เฮ็ดน่ะเฮาแฮ่งเฒ่าง่ายท่านผู้ชมคันเฮาบ่มีเวียกเฮ็ดอันนั้นอันนี้น่ะแฮ่งเฒ่าง่ายค่ะ เฒ่าง่ายแล้วก็แก่เร็วแล้วก็หน้าตาก็บ่สดชื่น เพราะว่ามันบ่ได้ออกกำลังกายบ่ได้ไปหันไปนี่บ่ได้ขยับขยายไปหันไปนี่อยู่แต่บ้าน อยู่ไปอยู่มาก็กินข้าวกินข้าวแล้วก็อยู่ นั่งเล่นมั่งนั่งเว้าบ้างก็แนวสาวดำก็อยู่ผู้เดียวจักสิไปคุยกับผู้ใดท่านผู้ชม <laughs> จักสิไปคุยเรื่องหยังจักสิไปคุยกับไผนั่งก็บ่เป็นคนมักไปนั่งหันนั่งโอ๊ยนั่งไปบ่เป็นดอกแบบนั้นจ้ะ สิไปนั่งบ้านหลังนั้นหลังนี้โอ๊ยไปบ่เป็นเลยท่านผู้ชมบ่เคยไป อันนี้นอกจากขับรถ ขึ้นรถแล้วก็ขับรถไปหันไปนี่จังซี้ จ้า นี่แหละหาแนวเฮ็ดให้มันได้กุ้มมื้อกุ้มเว็นไปจังซี้ล่ะท่านผู้ชม นี่นางก็สิไปโลตัสบัดนี้ไปจ่ายค่ามือถือบัดนี้ เห็นมาแวะถามร้านหมอก็เนี่ยว่าหมอเปิดหรือยังเนี่ยจะมาเอาอันบักลาโตโต้มาฉีดยาแล้วก็จะได้ซื้อไอ้ อันแนวที่เป็นบ่วงอันคล้องคอให้เขาเนี่ยเขาเลียโตเจ้าของ เลีย ไปเลียมานั่งเปิดขนเบิ่งเอ้า เลียจนมาเป็นแผลตอนนี้แม่สันเนาะหมออยู่พอดีตอนนี้ หมออยู่พอดีหมออยู่พอดี หมอมาหรือยังลูก
ทำอะไรคะ
ฉีดยา ฉีดยาหมอมาหรือยัง
ทำอะไรคะ
ฉีดยาจ้ะฉีดยาน้องเนี่ย
ฉีดยาอะไรคะ
ฉีดยาที่เขาเลียตัวเองเนี่ยแล้วก็จะให้ใส่ ไอ้นั่นด้วยใส่บักอะโลนั่นที่คอเขานั่นคุณหมอมายัง
หมอไม่อยู่ค่ะแม่
อ๋อแล้วหมอไม่อยู่มาจะมาตอนไหนล่ะหมอ
หมอมาพรุ่งนี้เย็นๆ
อ๋อโอเคงั้นนะลูกโอเคจ้า ถ้าเคยมานี่คุณแม่ก็เลยมานี่ <laughs> ค่ะหมอว่าอยู่ท่านผู้ชม เนี่ยตัวโตเราอันเลียตัวเราเนี่ยค่ะ เราเลียตัวเราเนี่ยนั่งเสียวมาฉีดยาแล้วก็จะใส่อันบักกะโลให้เรานำใส่ไอ้หมองใส่คอเราใหญ่ๆน่ะบ่ให้เราเลียแม่ท่านผู้ชม เดี๋ยวมีอีกร้านนึงอยู่สั่นกันสั่นเดี๋ยวนั่งไปพุ่นก่อนนั่น กันสั่นเดี๋ยวนั่งไปจ่ายอันค่ามือถือก่อนค่ะท่านผู้ชม ไปจ่ายมือถือก่อน สิแล้วอันจ่ายมือถือแล้วก็จะกลับมาเอาโตโต้ไปหาร้านหมออีกร้านนึงอันมี 2-3 ร้านอยู่ ร้านนี้หมอบ่อยู่จ้ะ มึงนวดวันนี้พอเอาโตโต้ฉีดยาแล้วมาล่ะ แล้วก็สิเอารถไปเช็ค รถไปเช็คแล้วก็สิได้เอาไอ้เข็มขัดคาดเอวคาดโต สั่งเขาอันมาใส่รถให้นะจ๊ะท่านผู้ชม หลังจากนั้นก็สิไปขับรถกลับบ้าน ไปอัน กินข้าวกับส้มตำ เสร็จแล้วก็สิได้อันถ่ายทำคลิปอันปูอันกินเท่าปูสวง ต่อจากนั้นก็สิไปหา น้องเจี๊ยบผลไม้ ค่ะ ต่อจากนั้นก็สิไปหาลุงเคป่าเผามื้อนี้ นะเบิ่งดูบัดนี้ก็สิได้ซักผ้า นั่งเอาไอ้เครื่องเอาผ้าไปแช่ไว้ในเครื่องตอนนั่งมาเนี่ยตั้งแต่นั่งใส่บาตร ไปปั้นผ้าซักผ้าตากผ้าก็ค่ำพอดีท่านผู้ชม จังซี่แล้วมันก็มัดมือมัดมือพอดีเอานั่งก็ได้เนาะ โอ้ยขับรถเลยหม่องเลี้ยวให้เนี่ยท่านผู้ชม กลับมาไหมนะท่านผู้ชมเนาะ เราเป็นหยังเลยไปแล้วเราก็กลับมาได้แล้วเนาะ <laughs> เนี่ยโลตัสท่านผู้ชม โลตัสอำเภอเมืองพล อยู่ขวามือนางนี่นางก็จะไปเลี้ยวรถกลับมาซะบัดนี้ เนาะ เฮาก็เลี้ยวรถกลับมาแล้วเฮาก็เข้าไปก็เท่านั้นเอง บ่ได้ยากหยังแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าขับรถไกลไปแล้วเฮาก็ไปหาหม่องเลี้ยวกลับมาใหม่เลี้ยวเข้าไปใหม่มันก็เลี้ยวซั่นตัว ซ้ำปานเจ๊แดงลบคลิปนางถิ่มหมดแล้ว ป๊าดลบถิ่มลบถิ่มเหลือแต่โทรศัพท์เปล่า <laughs> เราอันสงสัยเราป่วงหลายแล้วเราอัน <laughs> เราคิดหลายเราเครียดหลายเรื่องหลายเล่าไปมานั่งคือจากหัวจากหัวนั่นน่ะ บอกว่าอย่าลบอย่าลบอย่าไปลบของพี่ลบของพี่ไม่นี่มันขยะขยะพี่จังว่า บอกก็บ่ฟังนั่นก็ขับรถอยู่เนาะมือหนึ่ง มือหนึ่งก็ขับรถอีกมือหนึ่งก็อันไปแย่งอันโทรศัพท์กับเราเพราะว่าเราจับโทรศัพท์นั่งไป เรานั่งอยู่ข้างหน้านั่งจังโตโตยืนอยู่นั่นน่ะ เราก็ดึงไปสามเทื่อผมแม่เราเอาจนว่าลบเบิดทุกข้อความทุกอันเป็นโทรศัพท์เป่าเลยนั่นเราจังค่อยวาง วันนี้นางก็ว่าเอา คนจังไหนมาคือเด็กหน่อยแต่มาบอกยากแต่อย่าไปลบของพี่อย่าไปลบของพี่เดี๋ยวจะลบคลิปพี่หมด ไม่อันไม่ใช่อันนี้มันขยะอันนี้มันขยะว่าซั่น คือเดี๋ยวย้ำไหนนั่งอย่าหัวขวนเราว่าโอ้ย นี่ตัวนี่เขาว่าคนนั่น พวงเนี่ยเป็นแนวนี้ตัวนี้สนองแนวหัวขวน บัดขึ้นได้แล้วโอ้ยขอโทษหลายๆพี่ซั่น ขอโทษก็แล้วไปขอโทษบ่ขอโทษก็บ่เป็นหยังดอกแต่มันเอาขึ้นบ่ได้แล้วก็จักว่าสิไปเครียดเฮ็ดหยังแล้วมันไปเครียดให้ไปให้กันไปจมให้กันไปว่าให้กันมันก็บ่ได้ขึ้นมา สิจักว่าสิจมเฮ็ดหยังเนาะนั่งก็ <laughs> โอ้ยเนาะ แต่ว่าหาคนจังนั่งก็หายากอยู่นั่นอย่างน้อยๆก็ต้องให้กันจมให้กันแหละพี่น้อง เนาะ ถ่ายมาหมดมือหมดคำ แดดก็ร้อน ลบถิ่มหมดวันนี้แม่เราก็ดี <laughs> เอาท่านผู้ชมเนาะบ่เป็นหยังให้อภัยซึ่งกันและกัน นั่งก็บ่เครียดเด้อล่ะ บ่เครียดซื่อๆอยู่ จิตใจนั่งฝึกมา โดนแล้วบ่มีเครียด บ่มีโกรธบ่มีซังบ่มีหยังบ่ได้ซื่อๆอยู่ นั่งก็มองเป็นว่า โอ้ยเนาะ อันขนาดเฮาบอกว่าบ่อย่าลบเราก็ลบนี่ เราก็เบิ่งจังนึงก็เป็นตาอยากหัวเนาะคนเฮาคันบอกบ่คันเว้าบ่ฟังกันมันก็อยากหัวเนาะ ผู้เฮาผู้ตั้งสติได้แล้วผู้เฮาฝึกมาฝึกการตั้งสติฝึกการให้อภัยฝึกการบ่ให้เครียดบ่ให้โกรธไผสิด่าสิว่าไผสิจังไดก็ตาม ฝึกไว้ท่านพี่น้องฝึกไว้ฝึกไปฝึกมาเฮาก็ชินค่ะ ต่อไปเฮาก็สิบ่เครียดผู้ใดบ่โกรธผู้ใดผู้ใดด่าเฮาผู้ใดว่าเฮาจังไดก็ตามเฮาบ่โกรธแต่คนที่ด่าเฮาคนที่เฮ็ดกับเฮาน่ะเขาสิได้บาปเองเพราะเฮาบ่โกรธบ่เครียดเขา เนาะก็เนาะ บ่เครียดเขาเขาก็ได้รับ การซั่นเพิ่นสิว่ากรรมใดใครทำคนนั้นก็รับผู้ใดก่อผู้นั้นก็รับคันเฮาไปเครียดไปข่มเขาก็เฮาก็กลายเป็นบาปนำเขาอีกโอ้ย นั่นก็ทุกมื้อนี่นั่นคือได้ยามนั้นนั่นก็อยากหัวอยากหัวคือจังอันลูกน้องนางเนาะ ลูกน้องนางเนาะนางบอกว่า เธอถอยรถเธอระวังดีๆนะไปชนเอาไอ้ต้นไอ้ทุเรียนเขานะไปแสดงภาคใต้เนาะ รถ10 ล้อ ถอยรถเข้างานถอยรถเข้าข้างๆเวทีน่ะนะถอยรถเข้าข้างหลังเวทีน่ะเพื่อที่จะเอาตู้ลงเนาะสมัยตะกี้เนาะ บาดนี้หัวหน้าบอกว่า นางนี่บอกว่า พี่แก้วพี่แก้วพี่ถอยดีๆนะน่ะระวังนะต้นทุเรียนเนี่ยไปชนของเขาไม่ได้นะพี่ แน่นอนหัวหน้าผมรับรอง ก็ใช่รับรองรับรองนะหัวหน้าดูพี่ถอยรถมันเอียงเอียงอ่ะพี่ไปดื่มมาหรือเปล่าโอ้ผมสบายมากหัวหน้าไม่ต้องห่วงว่าซั่น พอนั่งหันหลังได้ก็ย่างไปขับรถเก๋งสิออกไปข้างนอกเสียงจะดังเคิม ต้นทุเรียนเขาหักทั้งต้นเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ไอ้นี่แม่อยู่ไอ้พังงาแม่ ต้นทุเรียนเขาโอ้ย เขาตอนนั้นนั่งกำลังดังเนาะเจ้าของเขาว่าถ้าบ่แม่นเย็นจิตนี่บ่แม่นเย็น ตาไม่ใช่เย็นจิตพรเทวีนี่ฉันไม่ยอมเขาว่าเขาจะเอาเรื่อง ต้นหนึ่งเขาบ่แม่นหลายๆบ่แม่นหน่อยๆพี่น้อง 2-3 หมื่นต้นหนึ่งเขาขายได้2-3 หมื่นน่ะต้นทุเรียนน่ะ ลูกดกลูกบักใหญ่เนี่ย โอ้ยนี่แหล้วนั่นก็จะคอยว่าโอ้ยก็จักสิเครียดว่าจังไดล่ะมัน ขับส้นต้นทุเรียนเขาหัก โอ้ยพี่น้องดีตัวมันบ่อัน หักมาใส่เวที ฝึกเอาพี่น้องฝึกเอาบ่ต้องเครียดบ่ต้องขมไปสิด่าสิว่าสิให้หยังก็เฉยๆไปโลด แต่ว่าเราอันลูกชายเราอันพฤหัสเราก็แอบเว้าให้คุณแม่ฟังอยู่ว่า โอ้ยอันกับเดือนสกาวนั่นว่า โอ้ยนี่เป็นคุณแม่เด้ว่าซั่นคันเป็นผู้อื่นนี่ ว่ามัน เขาบ่ยอมเลยได้ให้กันให้ผิดไกลใจกันเลยล่ะว่าซั่นว่าโดยเฉพาะคันแม่นเป็นของเจ๊แดงนี่นะคุณแม่ถ้าเป็นของเจ๊แดงนี่ อัน ไอ้ จักหยังแน่บูซั่นเนาะว่าเจ๊ไอ้เดือนสกาวกับพฤหัส ว่าถ้าสมมุติว่าคุณแม่เนี่ยไปลบคลิปของเจ๊แดงนั่นโอ้ย บ่ได้เบิ่งหน้ากันดอกว่าซั่น ก็สิมีประโยชน์หยังแล้วเนาะลบแล้วก็แล้วไปซั่นตัว คันสมมุติว่าเชือดให้เขามันได้หยังขึ้นมาแล้วมันก็บ่ได้ <laughs> เนาะ เชือดให้เขาก็มีแต่ให้แต่จ่มให้กันด่าให้กันจนสิเบิ่งหน้ากันได้แล้วมันก็จะ จักสิไปให้เฮ็ดหยังเนาะอันนี้เป็นใจนางดอกว่าเดี๋ยวนางมาฮอดโลตัสนะไปจ่ายเงินก่อนจ้ะท่านผู้ชม